คลิปนี้ก็เดินเดิน เดินคุยกับชาวบ้านแล้วกันเนาะชาวบ้านหรือว่าญาติโยมหลวงตา หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตาแล้วกัน พอเขานั่งรออยู่เราก็ถ่ายนะก็นั่งรอเขาวางน้ำ ถวายน้ำถวายนม เราก็มาแอบส่องถ่าย อ่าช่องช่องสาระพระเครื่องบายกิติมาแอบถ่าย ญาติโยมหลวงตา <laughs> อยากดูตัวเองก็เข้าไปดูใน YouTube
ช่องอะไร
อ้าวบอกไปแล้วเมื่อกี้ลืม
ไม่ได้ยิน โก
ช่องสาระพระเครื่องบายกิติ
สาระ
อ่าพิมพ์ที่เดี๋ยวลืม
โอเคจำได้สาระพระเครื่อง
อ่าพิมพ์ตอนนี้ดิตัวเองอยู่ใน YouTube เดี๋ยวอีกสิบนาทีมันเด้งมาถ้ากดติดตามนะโอเคครับนี่ฮะชาวบ้านเขาสมอคอนครับ ท่าวุ้ง น่ารักมากเลย ไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยเนาะ จังหวัดอื่นก็รอแบบนี้ ไม่แพ้เนาะเออไม่ยอมไม่แพ้โอเคครับผมมาก่อนครับสวัสดีครับ โอเคนะครับ
หาก็จะยัน
นี่ก่อนหลวงตามาถึงนะผมเดินสำรวจอ่าเดินมาแจงมาคุยอะโอเคคุยอะไรก็คุยไปเรื่อยเปื่อยครับขอโทษด้วยถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการเลย นะครับ ก็ทำคลิปหลวงตาเคาะศีรษะมาก็เยอะ นะถ่ายมาก็เยอะก็ลองถ่าย มาคุยกับ ชาวบ้านหน่อยหนึ่ง ว่าเป็นยังไงไม่ต้องก้มดิผมไม่ได้พระ <laughs> เดี๋ยวก็ก็ก้มหัว ก็ก้มหัวบ้านผมเรียกตาหลวงคนใต้เรียกตาหลวง คนภาคกลางเขาเรียกว่าหลวงตา
หลวงตา
เออโอเคครับ มารอนานยัง
นานแล้วจ้ะ
เอาอะไรมาถวาย
น้ำนมยา
อ่าถูกต้องเลยครับไม่เอาเงินเนาะ
แมว
เออรู้ใช่ไหม อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ โอเค